สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องถอดรหัสสมอง by Little Duck คุณเคยสังเกตไหมครับว่า บางคนดูเหมือนจะโชคดีอยู่เสมอ ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีโอกาสดีเข้ามา เจอคนดีๆ ได้งานดีๆ หรือมีทางออกในเวลาที่คนอื่นมืดแปดด้าน แล้วคุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงโชคดี วันนี้เราจะมาถอดรหัสคำตอบด้วยหลักจิตวิทยาและประสาทวิทยาศาสตร์ครับว่าทำไมคนที่คิดบวกมักโชคดีกว่าคนที่คิดลบ วันนี้เราจะพาไปค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ ถ้าพร้อมเราไปฟังกันครับ หนึ่ง. สมองของคนคิดบวกเปิดกว้างมากกว่า คนที่คิดบวกไม่ได้แค่อารมณ์ดีเท่านั้น แต่สมองของเขาจะทำงานในลักษณะที่เปิดรับสิ่งใหม่ ๆ ได้มากขึ้น ทำให้มองเห็นทางเลือก หาทางออกแล้วเรียนรู้ได้ดีขึ้น แนวคิดนี้มีรากฐานจากทฤษฎีทางจิตวิทยาที่ชื่อว่า Broaden and Build Theory โดยศาสตราจารย์บาร์บาร่า เฟรดริกสัน นักจิตวิทยาจาก University of North Carolina ทฤษฎี Broaden and Build คืออะไร ทฤษฎีนี้ระบุว่า อารมณ์บวก เช่น ความสุข ความขอบคุณ ความรัก หรือความหวัง ทำให้ขอบเขตการรับรู้ทางจิต cognitive scope ของเรากว้างขึ้น สมองจะเชื่อมโยงข้อมูลได้ดีขึ้น คิดยืดหยุ่นขึ้น และมองเห็นทางเลือกมากขึ้น อารมณ์ลบ เช่น ความเครียด ความกลัว กลับกันจะทำให้การมองโลกแคบลง เพราะสมองเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด survival mode ตัวอย่างจากงานวิจัย ในหนึ่งในงานทดลองของเฟรดริกสัน กลุ่มทดลองถูกแบ่งเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง กลุ่มที่ถูกกระตุ้นให้อารมณ์บวก กลุ่มที่ สอง กลุ่มควบคุม กลางๆ และกลุ่มที่ สาม กลุ่มที่ถูกกระตุ้นให้อารมณ์ลบ จากนั้นให้แต่ละกลุ่มเขียนสิ่งที่อยากทำหลังจากสถานการณ์จำลองหนึ่งจบลง ผลปรากฏว่า กลุ่มอารมณ์บวกมีตัวเลือกและความคิดสร้างสรรค์มากกว่ากลุ่มอื่น กลุ่มอารมณ์ลบมีแนวโน้มตอบแบบซ้ำเดิมหรือตอบน้อยลง แปลว่า อารมณ์บวกช่วยเพิ่มศักยภาพในการคิดและตัดสินใจได้จริง สมองเปิดกว้างเห็นทางเลือกมากขึ้น สมองคนเรารับข้อมูลมากมายในแต่ละวัน คนที่คิดบวกจะมีระบบประมวลผลที่เปิดรับความหลากหลายได้ดีกว่า เช่น มองเห็นโอกาสในการเปลี่ยนอาชีพ ในขณะที่คนคิดลบเห็นแต่ความเสี่ยง เห็นทางแก้ปัญหาหลายแบบ ในขณะที่คนเครียดมักติดอยู่กับทางตัน เพราะสมองของคนคิดบวกจะไม่ล็อกกรอบความคิดว่าโลกมีทางเดียว ด้านประสาทวิทยาศาสตร์ neuroscience อารมณ์เชิงบวกเกี่ยวข้องกับการกระตุ้นในสมองส่วน prefrontal cortex พี เอฟ ซี โดยเฉพาะในฝั่งซ้ายซึ่งสัมพันธ์กับ การวางแผน ความคิดสร้างสรรค์ ความยืดหยุ่นทางจิต เมื่อสมองส่วนนี้ทำงานได้ดี คนเราจะมีความสามารถใน มองปัญหาในมุมใหม่ คิดทางเลือกหลายแบบ ไม่ยึดติดกับรูปแบบเดิม เปรียบเทียบให้เห็นภาพ คนคิดลบเหมือนเปิดแผนที่แค่หนึ่งเส้นทาง คนคิดบวกเหมือนเปิด Google Maps แบบเห็นทุกเส้นทาง รวมถึงทางลัดและเลี่ยงรถติด สรุป คนคิดบวกมีสมองที่เปิดกว้าง เพราะระบบการรับรู้ของสมองไม่ติดอยู่กับกรอบความกลัว เปิดรับข้อมูลใหม่ เชื่อมโยงความคิดสร้างสรรค์ เห็นทางออกแม้ในสถานการณ์ที่คนอื่นมองว่าตัน สร้างความยืดหยุ่นในการตัดสินใจและวางแผนชีวิต โชคดีของเขาจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์จากวิธีคิดที่ส่งผลถึงกลไกสมองโดยตรง สอง. คนคิดบวก รับรู้โอกาสมากกว่าคนคิดลบ คุณเคยเป็นไหม อยู่ในที่เดียวกับคนอื่น เจอสถานการณ์เดียวกัน แต่บางคนมองเห็นโอกาสก่อน ในขณะที่อีกคนกลับมองว่าไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่เพราะคนแรกโชคดีหรือฉลาดกว่า แต่เป็นเพราะสมองของเขาเลือกมองโอกาสนั้นต่างหาก สิ่งที่ทำให้เกิดความต่างนี้ คือระบบกรองข้อมูลในสมองที่เรียกว่า Reticular Activating System อาร์ เอ เอส คืออะไร อาร์ เอ เอส Reticular Activating System เป็นกลุ่มของเส้นใยประสาทในก้านสมอง หน้าที่ของมันคือ กรองข้อมูลที่เข้ามาทางตา หู และประสาทสัมผัสอื่น ๆ ก่อนจะส่งต่อให้สมองส่วนบนรับรู้และตีความ สมองเราไม่สามารถรับรู้ข้อมูลทุกอย่างได้ ในทุกวินาทีเราถูกกระตุ้นด้วยข้อมูลมหาศาล เช่น เสียงรอบตัว แสง เงา การเคลื่อนไหว การเปลี่ยนสี แต่สมองไม่สามารถรับรู้ทุกอย่างได้พร้อมกัน จึงต้องมี อาร์ เอ เอส คอยทำหน้าที่เหมือนประตูที่คัดว่าสิ่งไหนสำคัญพอจะให้รู้ตัว และสิ่งไหนควรตัดทิ้งไปไม่ต้องสนใจ แล้วอะไรเป็นตัวกำหนดว่า อาร์ เอ เอส จะเลือกอะไร คำตอบคือ สิ่งที่คุณเชื่อ ความตั้งใจ และความสนใจของคุณ เช่น ถ้าคุณกำลังมองหารถสีแดง อยู่ดีๆ คุณจะเริ่มเห็นรถสีแดงเต็มถนน ถ้าคุณตั้งใจจะหาวิธีแก้ปัญหา สมองจะกรองข้อมูลที่ช่วยให้แก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น คนคิดบวก เท่ากับกำหนด อาร์ เอ เอส ให้มองหาโอกาส เพราะคนคิดบวกมีความเชื่อพื้นฐานว่า สิ่งดีๆ มีอยู่รอบตัว ยังมีทางออกอยู่เสมอ ฉันน่าจะทำได้ สมองจึงสั่งให้ อาร์ เอ เอส กรองข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับความหวังและโอกาส ผลลัพธ์คือ พวกเขาจะสังเกตเห็นโอกาสเล็กๆ ที่คนอื่นมองข้าม หรือมีเรดาร์จับสัญญาณบางอย่างที่นำไปสู่ความสำเร็จ คนคิดลบ เท่ากับ อาร์ เอ เอส มองหาหลักฐานยืนยันความกลัว คนที่คิดลบมักมีความเชื่อว่า ไม่มีอะไรดีหรอก คนอื่นเก่งกว่า ชีวิตเราคงไม่มีทางดีขึ้น พอเชื่อแบบนั้น สมองจะตั้งค่าตัวเองให้มองหาและสนใจ เฉพาะสิ่งที่สนับสนุนความคิดลบนั้น เช่น เจอปัญหานิดเดียวก็รู้สึกว่า นี่ไงล่ะ เห็นไหมว่าชีวิตแย่ ตัวอย่างจากงานวิจัย มีงานศึกษาหลายชิ้นที่พบว่า ทัศนคติส่งผลต่อการรับรู้และการจำโดยตรง หนึ่งในงานศึกษาที่น่าสนใจ คือการให้ผู้ร่วมทดลองดูฉากวิดีโอเร็วๆ แล้วถามว่าเห็นอะไรบ้าง กลุ่มที่มีทัศนคติบวก มักรายงานรายละเอียดและสิ่งแปลกใหม่ได้มากกว่า กลุ่มที่มีอารมณ์ลบมักไม่ทันสังเกตหรือจำรายละเอียดไม่ได้เลย แสดงว่าทัศนคติส่งผลต่อความสามารถในการมองเห็นความเป็นไปได้รอบตัว เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลองนึกถึงนักวิ่งสองคน คนหนึ่งเริ่มต้นด้วยความคิดว่ายังไงฉันก็ถึงเส้นชัยได้ ระหว่างทางเขาจะสังเกตว่ารองเท้าแน่นไปไหม ต้องเร่งตรงไหน น้ำอยู่ตรงไหน อีกคนคิดว่าฉันวิ่งไม่ไหวหรอก เขาจะไม่ได้สังเกตอะไรเลย นอกจากความเหนื่อยและสิ่งขวางทาง สรุป คนคิดบวกรับรู้โอกาสมากกว่า เพราะว่าสมองของเขาตั้งค่าตัวเองให้มองหาโอกาส แทนที่จะมองหาอุปสรรค ระบบ อาร์ เอ เอส คัดเลือกข้อมูลที่เกี่ยวกับความเป็นไปได้และความสำเร็จ ความเชื่อและความตั้งใจเชิงบวกทำให้เรดาร์รับรู้โอกาสทำงานดีขึ้น เขามองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น แม้จะอยู่ในที่เดียวกัน ถ้าคุณอยากเริ่มเห็นโอกาสในชีวิตมากขึ้น บางทีจุดเริ่มต้นอาจไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม แต่เป็นการเปลี่ยนสิ่งที่คุณเลือกมองหาด้วยความคิดของตัวเองครับ สาม คนคิดบวกฟื้นตัวจากความล้มเหลวได้เร็วกว่า เคยสังเกตไหมว่า บางคนล้มแล้วลุกทันที ในขณะที่อีกคนล้มแล้วจมอยู่นานไม่ยอมลุกกลับมา อะไรที่ทำให้ความสามารถในการฟื้นตัวของแต่ละคนต่างกัน คำตอบคือ แนวโน้มทางอารมณ์ หรือที่นักจิตวิทยาเรียกว่า emotional resilience และพบว่าคนที่มีแนวคิดเชิงบวก positive thinking จะมีระดับความยืดหยุ่นทางอารมณ์สูงกว่าคนทั่วไป ความยืดหยุ่นทางอารมณ์ emotional resilience คืออะไร คือ ความสามารถในการรับมือกับความเครียด ฟื้นตัวจากความล้มเหลว หรือเหตุการณ์ลบ กลับคืนสู่สภาพปกติทางจิตใจได้เร็ว คนที่คิดบวกมักจะมีทักษะนี้แข็งแรงกว่า เพราะพวกเขามีกรอบความคิดที่ช่วย support ตัวเองแม้ในยามแย่ หลักฐานจากงานวิจัย มีการศึกษาโดย ทากาเด and Fredrickson สองพันสี่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า อารมณ์บวกช่วยให้สมองและร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้น หลังจากเผชิญความเครียด ในงานทดลอง พวกเขาวัด ระดับฮอร์โมนความเครียด คอร์ติซอล การเต้นของหัวใจ เวลาที่ใช้ในการกลับคืนสู่สภาพปกติ ผลลัพธ์ กลุ่มที่มีแนวโน้มคิดบวก มีการเต้นของหัวใจกลับสู่ปกติเร็วกว่า ฮอร์โมนความเครียดลดลงไวกว่า ทำไมคนคิดบวกถึงฟื้นตัวได้ไว หนึ่ง. พวกเขามองเห็นความหวังแม้ในความล้มเหลว พวกเขาไม่ตีความว่าความล้มเหลวเท่ากับความล้มเหลวตลอดชีวิต แต่ตีความว่าบทเรียนหรือโอกาสในการเริ่มใหม่ สอง. พวกเขาไม่ยึดติดกับอดีต คนคิดบวกมองอดีตเป็นจุดพัก ไม่ใช่จุดจบ พวกเขามีแนวโน้มพูดกับตัวเองว่า เรื่องนี้จะผ่านไปมากกว่าทำไมฉันแย่แบบนี้ สาม. สมองของพวกเขากระตุ้นศูนย์ฟื้นฟูได้ดีกว่า อารมณ์บวกมีผลโดยตรงต่อสมองส่วน prefrontal cortex พี เอฟ ซี ซึ่งเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ การวางแผน และการควบคุมอารมณ์ทำให้สามารถประเมินสถานการณ์ใหม่ได้เร็ว และตอบสนองเชิงบวกได้มากขึ้น เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลองจินตนาการถึงคนสองคนที่เพิ่งสอบตก คนที่คิดลบ ฉันคงไม่เก่งพอ ชีวิตฉันคงไม่มีทางดีขึ้น เขาจะรู้สึกหมดหวัง เครียด และอาจไม่กล้าลองอีกครั้ง คนที่คิดบวก รอบนี้พลาด แต่ฉันรู้ว่าฉันพัฒนาได้ เขาจะมองหาว่าพลาดตรงไหน แล้วเริ่มเตรียมตัวใหม่ทันที คนที่สองจึงฟื้นกลับมาได้เร็วกว่า ผลทางกายภาพ ความคิดบวกช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียด คอร์ติซอล และเพิ่มสารแห่งความสุข เช่น โดพามีน และเซโรโทนิน ซึ่งส่งผลให้ฟื้นตัวไวทั้งร่างกายและจิตใจ ความคิดบวกยังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ psychological immunity ทำให้ไม่ถูกดูดลงไปในความทุกข์นานเกินไป สรุป คนคิดบวกฟื้นตัวเร็วกว่า เพราะพวกเขามองความล้มเหลวเป็นจุดเรียนรู้ไม่ใช่จุดจบ มีกรอบความคิดที่ยืดหยุ่น flexible mindset สมองกระตุ้นศูนย์ตัดสินใจ และลดฮอร์โมนความเครียดได้ดี มีแรงขับเคลื่อนในการเริ่มต้นใหม่มากกว่าการจมอยู่กับอดีต หากคุณต้องการเปลี่ยนวิธีรับมือกับความล้มเหลว การคิดบวกไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์ แต่มันคือการปรับระบบรับรู้และการตอบสนองของสมองใหม่ทั้งหมด และนี่แหละครับ คือหนึ่งใน พลังลับของสมองที่คนคิดบวกใช้ได้โดยธรรมชาติ สี่. คนคิดบวก ดึงดูดโอกาสและคนรอบข้างได้มากกว่า คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม บางคนดูเหมือนจะมีคนช่วยเหลืออยู่เสมอ มีคนอยากร่วมงานด้วย ได้รับโอกาสดีๆ โดยที่ตัวเองไม่ได้พยายามวิ่งหาเท่าไหร่ ในขณะที่บางคนกลับไม่ค่อยมีใครเข้าใกล้ หรือมักพลาดโอกาสซ้ำแล้วซ้ำอีก ความแตกต่างไม่ใช่แค่เรื่องดวง แต่เกี่ยวข้องกับพลังงานทางอารมณ์ และความน่าดึงดูดทางจิตวิทยา ซึ่งคนคิดบวกมักมีสิ่งนี้มากกว่าคนทั่วไป สมองส่งผลต่อพลังงานรอบตัวคุณอย่างไร อารมณ์และทัศนคติของคุณสามารถส่งผลต่อการแสดงออกโดยไม่รู้ตัว เช่น สีหน้า น้ำเสียง ภาษากาย วิธีพูด และวิธีฟัง ทั้งหมดนี้สร้างบรรยากาศรอบตัวคุณ ซึ่งมีผลอย่างมากต่อการดึงดูดผู้คนและโอกาสในชีวิต คนคิดบวกมักมีสิ่งเหล่านี้ หนึ่ง. พลังบวก positive vibes คนที่คิดบวกมัก ยิ้มง่าย พูดจาน่าฟัง มีท่าทีให้กำลังใจ ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจและมีพลัง สิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อภาพลักษณ์ทางจิตวิทยา ที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วดี หรืออยากร่วมงานด้วย สอง. สร้างความไว้วางใจและแรงดึงดูดทางสังคม จากงานวิจัยของบาบาร่า เฟรดริกสัน สองพันห้า พบว่าอารมณ์บวกช่วยเพิ่มความไว้วางใจ trust และความร่วมมือ cooperation ผู้คนจะเปิดใจให้คุณมากขึ้น หากคุณมีท่าทีที่ให้ความหวัง ฟังอย่างตั้งใจ ไม่ตัดสินผู้อื่นเร็วเกินไป สาม. กระตุ้นสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ สมองของคนคิดบวกจะหลั่งออกซิโทซิน ฮอร์โมนแห่งความผูกพัน มากกว่าคนที่คิดลบ ทำให้พวกเขามีสายตาที่อบอุ่น สื่อสารอย่างมีน้ำใจ สร้างสัมพันธ์ได้ลึกและยั่งยืนกว่า ดึงดูดโอกาสในงานและธุรกิจ คนคิดบวกมีแนวโน้มที่จะกล้าพูด กล้าขอความช่วยเหลือในเวลาที่เหมาะสม เห็นโอกาสร่วมมือแทนที่จะเห็นการแข่งขัน ไม่ปิดกั้นไอเดียใหม่ทำให้มีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหม่ หรือข้อเสนอพิเศษ สิ่งเหล่านี้เป็นแรงแม่เหล็กที่ดึงดูดโอกาส ตัวอย่างที่เห็นได้จริง คนที่มีพลังบวกเวลาเข้าสัมภาษณ์งาน มักสร้างความประทับใจได้ดีกว่า แม้คุณสมบัติจะใกล้เคียงกัน ในการทำงานเป็นทีม คนคิดบวกมักถูกชวนเข้าร่วมโครงการมากกว่า เพราะอยู่ด้วยแล้วบรรยากาศดี ในโอกาสทางธุรกิจ นักลงทุนหรือพาร์ทเนอร์ มักตัดสินใจจากความรู้สึกมั่นใจ ซึ่งคนคิดบวกสามารถสื่อสารความมั่นใจนั้นออกมาได้ดีกว่า ในทางกลับกัน คนที่มีความคิดลบ มักแสดงออกถึงความไม่มั่นใจ วางท่าทีระแวงหรือต่อต้าน มีภาษากายที่ปิดกั้น เช่น กอดอก ไม่สบตา สิ่งเหล่านี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกอึดอัดโดยไม่รู้ตัว และเลือกหลีกเลี่ยงแทนที่จะเข้าใกล้ สรุป คนคิดบวกดึงดูดโอกาสและคนรอบข้างได้มากกว่า เพราะพลังงานบวกของพวกเขาแผ่ออกมาทางสีหน้า น้ำเสียง และท่าทาง สมองของพวกเขาสร้างฮอร์โมนที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ ทัศนคติเชิงบวกทำให้คนรู้สึกปลอดภัย และมีแรงบันดาลใจเมื่ออยู่ใกล้ จึงดึงดูดทั้งโอกาสที่จับต้องได้ และผู้คนที่พร้อมช่วยเหลือ ดังนั้น ถ้าคุณอยากให้ชีวิตมีโอกาสเข้ามามากขึ้น ไม่จำเป็นต้องเริ่มที่การหา connection แต่เริ่มที่การสร้างพลังบวกจากภายใน เพราะพลังนั้นจะสะท้อนออกไป โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย ห้า. ความคิดกำหนดพฤติกรรม และพฤติกรรมกำหนดผลลัพธ์ เคยได้ยินไหมว่า คุณคือสิ่งที่คุณคิด หรือเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน หลายคนคิดว่ามันเป็นเพียงคำคมปลุกใจ แต่ความจริงคือ นี่คือหลักการที่ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาศาสตร์สมอง neuroscience และจิตวิทยา psychology ทุกอย่างเริ่มต้นจากความคิด ความคิด thoughts สร้างความรู้สึก feelings ความรู้สึกส่งผลต่อพฤติกรรม behavior พฤติกรรม สร้างผลลัพธ์ในชีวิต results ลองดูตัวอย่างง่ายๆ ความคิด พฤติกรรม ผลลัพธ์ ฉันไม่เก่งหรอก ไม่กล้าลอง ไม่ลงมือทำ พลาดโอกาส ฉันน่าจะลองดู ลงมือทำ แม้จะยังไม่มั่นใจ ได้ประสบการณ์ใหม่ ทุกความคิดที่คุณอนุญาตให้วนเวียนในหัว มีพลังมากกว่าที่คุณคิด สมองของคุณเชื่อในสิ่งที่คุณคิดบ่อยๆ สมองจะสร้างวงจรประสาท neural pathways จากสิ่งที่คุณคิดซ้ำๆ คิดแง่ลบ สมองเชื่อว่าโลกนี้อันตราย คิดแง่บวก สมองเชื่อว่าโลกนี้เต็มไปด้วยโอกาส เมื่อสมองเชื่อแบบไหน มันก็จะสั่งร่างกายให้แสดงพฤติกรรมตามความเชื่อนั้น ซึ่งสุดท้ายพฤติกรรมเหล่านั้นจะเป็นตัวกำหนดชีวิตจริงของคุณ หลักฐานจากงานวิจัย หนึ่ง. Cognitive Behavioral Therapy ซี บี ที เป็นแนวทางการบำบัดทางจิตที่ใช้การปรับความคิดเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรม และพบว่าช่วยบรรเทาภาวะซึมเศร้า ความเครียด และความวิตกกังวลได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเปลี่ยนความคิด อารมณ์เปลี่ยน พฤติกรรมเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยน สอง. Self-fulfilling prophecy คำทำนายที่เป็นจริงด้วยตัวมันเอง หากคุณเชื่อว่าคุณจะล้มเหลว คุณจะลงมือด้วยความลังเล ไม่มั่นใจ ผลคือคุณล้มเหลวจริง ๆ ในทางกลับกัน หากคุณเชื่อว่าคุณมีโอกาสสำเร็จ คุณจะทำด้วยความตั้งใจ กล้าและมุ่งมั่น และมีโอกาสสูงที่จะทำให้สำเร็จได้จริง ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ตัวอย่างหนึ่ง การเรียนรู้ คนที่คิดว่าฉันโง่เรื่องเลข หลีกเลี่ยงการเรียน ไม่พัฒนา ตอกย้ำว่าตัวเองโง่ คนที่คิดว่าฉันยังเรียนรู้ได้ กล้าถาม กล้าลอง พัฒนาขึ้น สุดท้ายเก่งขึ้นจริง ตัวอย่าง สอง การทำงาน คนที่คิดว่าเจ้านายไม่เห็นคุณค่าเรา ทำงานแบบขอไปที ไม่โดดเด่น เจ้านายไม่เห็นค่า คนที่คิดว่าฉันจะพิสูจน์ให้เห็น ตั้งใจ ส่งผลงานดี ได้โอกาสใหม่ๆ พฤติกรรมย้อนกลับไปหล่อหลอมความคิดอีกครั้ง หลังจากพฤติกรรมสร้างผลลัพธ์ ผลลัพธ์นั้นจะย้อนกลับมาทำให้คุณเชื่อมั่นมากขึ้น ถ้าได้ผลลัพธ์ดี หรือหมดหวังถ้าได้ผลลัพธ์ลบ นี่คือวงจรชีวิตของความคิด และเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณควรเริ่มต้นจากความคิดที่ถูกต้อง เคล็ดลับในการใช้พลังของความคิด สังเกตความคิดอัตโนมัติ คุณคิดลบโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า ตั้งคำถามกับความคิดเหล่านั้น สิ่งที่คิดจริงเสมอไหม หรือเป็นแค่สมมุติฐานที่ยังไม่ได้พิสูจน์ เปลี่ยนมุมมอง จากฉันทำไม่ได้ เป็นฉันยังทำไม่ได้ แต่จะพัฒนา แสดงพฤติกรรมสอดคล้องกับความคิดใหม่ ถ้าคุณคิดว่าคุณมีค่า คุณจะเริ่มกล้าพูด กล้าทำ กล้าสร้าง สรุป Your thoughts become your words. Your words become your actions. Your actions become your habits. Your habits become your destiny. ทุกความคิดคือเมล็ดพันธุ์ของอนาคต ถ้าคุณปลูกความคิดที่ดี คุณจะมีพฤติกรรมที่ส่งเสริม และสร้างผลลัพธ์ที่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณในที่สุด แน่นอนครับ คนที่คิดบวกมักโชคดีกว่า เพราะความคิดในแง่ดีส่งผลให้สมองเปิดรับข้อมูลใหม่ได้มากขึ้น มองเห็นโอกาสรอบตัวได้ชัดเจน ฟื้นตัวจากความล้มเหลวได้ไว ดึงดูดผู้คนและโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต และยังส่งผลให้เกิดพฤติกรรมที่นำไปสู่ผลลัพธ์เชิงบวกอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้เกิดจากพลังของความคิดที่ค่อยๆ หล่อหลอมเป็นพฤติกรรม และสุดท้ายกลายเป็นชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง ขอบคุณสำหรับการติดตาม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปและสาระดีๆ จากทางช่อง สำหรับคลิปนี้ขอลากันก่อน แล้วพบกันใหม่กับถอดรหัสสมอง by Little Duck สวัสดีครับ